สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องใน ประมาณ4 โมงเนาะหลังจากที่ไปหับเอาสาวปานสี <laughs> ขยิกคิวอีกให้เพิ่นขับรถเนาะเพราะว่าคอยสิไล่เอางัวเพิ่นบ่ไล่เพิ่นเกิบบ่มี เพิ่นบ่มีเกิบ <laughs> บ่ได้ใส่เกิบเพิ่นเลย ย่านเหยียบน้ำเพิ่นว่าไล่รถเรา ก็เลยให้เพิ่นฝึกขับรถไปนำ เหยียบเบรกอะเอาตีนพี่น้องเอ้ยครึ่งลงสองขา จักคนดีหรือผีบ้า เลิศเข้ามาจังไหนเพิ่นก็ไปบ่เป็นหาเด้อนะเด้อ เพราะว่าสิไล่เอางัวเมือเลยเนาะหัวลมแห้งแห้งมื้อนี้ ลมสัตว์วูดวูดพี่น้องเอ้ย ลมแรง เรือเกินเอารถเข้ามาแล้วอ้าวไปทางใด อ้าวอ้าว อ้าวอ้าว รถเข้ามาแล้วอ้าวอ้าว อ้าว รถก็บิดเบี้ยวบิดเบี้ยว <laughs> ไปแล้วแม่ บอกให้เฮียนขับรถเฮียนขับรถนานงัวมีโอ้ บริเหยียบเบรกพี่น้องเอ้ยใส่มือ
ไว้แน่สู้ขี่บดบดมาหลด
ใส่มือเหยียบเบรกใส่ตีนให้ตีนเห็ดเบรก ไม่ไหว มันนี่ลมแห้งเนาะฝนตก2-3 เม็ด คึ้มนี่พี่น้องนี่ คึ้มผ้าคึ้มฝน แต่ฝนบ่ตกฟ้าบ่ลง ไปหับสาวปานมาก็เลยเห็นงัวก็เลยไหลเมื่อเลยพี่น้อง น้องเปาสิได้บ่ต้องออกมาไหลอีกเนาะ ไป ก็ถ่ายงัวไปวิทย์ก่อนเพิ่นนะ เบิ่งลมแห้งแห้งพี่น้อง แล้วแต่แล้วเอ็งบ่ได้ครับเฮ้ย อกหักได้จังใด บ่ได้เป็นอีหยังกับเขา มีสิทธิ์แค่คุยแก้เหงา แต่ว่าเฮา ผม
ขึ้นเดี๋ยวว่าขึ้น
บ่ ไปโลดผู้เดียวฮะ ป้องงัวเมือ งัวก็บ่ได้อิ่มหญ้าอิ่มโยดดอกพี่น้องเอ้ยยามแรงแล้วแนวนี้แหละ
อยากบินบินไปเลยเด้
บินไปกว่าเฮ้ย บินไปเลย
ไปไปไป ปีก
ใบผักติ้วก็งามงาม ปีนี้คือดอกบ่หลายอ่ะ ใบหลายเนาะ ลมมาเลยลมแห้งแห้งลม สัตว์วูดวูด โอ้โอ้ โอ้ เห็ดเพียงได้นะ
นั่งสูง
เอานั่งสูงพอนะ ฮะแน่
ตลาดมากิน
ลมพัดตึง ตึงตึงตึง นาน บักอังคารบ่ฮะ มีเชือกผูกคอนี่มะนาง มันคือซึ้งท่า บักอังคารคอย บักอังคาร บักซุก บักฮันซาบ่ ปีใหม่บ่ สี่ตัว เมื่อก่อนนั่นแล้ว เมื่อแล้วพี่น้อง เอาเมื่อก่อนได้พุ่นนะ <laughs> ขี่ดีเด้อไปเห็นรถล่มซะเด้อ เมื่อลูกเมื่อ ลมแห้งเลยพี่น้อง สัตว์วูดวูดเนาะ นั่นเว้นสิเมือ ยังไปจอดรถถ่ายอยู่หั่นอยู่ เว้าคือตายซื่อๆ เฮ้ย โอ้ลม ลมๆมาสิแย่ไข่มดแดงบ่ได้ดอกพี่น้อง เขาแย่ไปขายหลายหลายเนาะบ่ได้เด้อเจ็บแฮง ว่าจักมือว่าสิออกมาแย่ เขาขายจนสิเบิดเลยฮะก็สิแล่นออกมาแย่เฮ้อ เมื่อ กลับ ไปแล้วแม่ ท่าเพียง บุ้ยท่างัวเมือว่าซ่าน ให้ขี่อลีได้บ่ขี่ คันขี่แต่ตอดแต่แตดว่าสิหาขี่ บ่ งัวใครหล่นมา เจ้ามีงัวคนลงมาเนาะ ไหลมาเบิดเขาก็ได้จักงัวไผเป็นงัวไผ งัวตัวเองก็ประมาณ 8-9 ตัวนี่แหละ รวมทั้งลูกขนาดมัน10มั้งเนาะ จื้อไม่ได้ อกหักได้จังได้ กลับบ้านเรา พูดยามนาผมมันตุย มันกินอิ่ม กินอิ่มอิ่ม สม่ำเสมอ มีงัวก็ดีพี่น้อง บ่มีก็บ่ดี ดีไปคนละอย่าง มีก็ดีเนาะบ่มีก็ดีค่ะ บ่มีก็คือสบายเจ้าของบ่ได้ไปเลี้ยง <laughs> คันมีก็ ดีตรงที่ยามบ่มีเงินก็พอได้ย่อยออกทีละโต ทีละโตก็บ่ได้แพงดอกงัวควายก็ราคาก็ 14,000 15,000 16,000เนาะ ซุมื้อนี่ได้ คันต่อไปนี่บ่ฮู้คือกันละ ยัน โต 20,000อยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าคันแม่ใหญ่อีหลีอลองามงามกะโย แพงพอสมควรอยู่ดอก เมือ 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 ลูกน้อยๆ เจิงไปได้สิใหญ่ งัวน้อยค่อย เมือลูกเมือ มีบักอังคาร บักศุกร์ บักหรรษา บักปีใหม่ มีสี่โตเนาะ งัวน้อยค่อย แม่นหั่นแหละ <laughs> งัวเจ้าของงัวก็จื่องัวบ่ได้แล้วนะ งัวไผอยู่พุ่นนั่น ไล่งัวเข้าบ้านพี่น้องเอ้ย ฮอดบ้านเฮาแหละ อกหักได้จังได๋ บ่ได้เป็นอีหยัง ไปลูกไป เมือ เมือ ไปย่างไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ย เสียงดังฟังบ่ชัดก็ขอโทษขออภัยเนาะ เว้าบ่ม่วนบ่ดีบ่อนใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ เด้อ มื้อนี้ก็บ่ได้ไปทางใดเนาะ แต่ละมื้อก็ถ้าฮับแต่น้องปาน กลับจากโรงเรียน ยามมื้อเช้าก็ไปส่ง ยามมื้อแลงก็ไปฮับ ไปไสมาไสก็ค่อนข้างลำบากจักหน่อยเนาะ เพราะว่าต้องไปฮับไปส่งน้องนี่แหละ สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวไปก่อนพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่เข้ามาติดตามและรับชมเนาะ